สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 15:20 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการปรับปรุงพันธุ์และผลิตพันธุ์ผักศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 บนพื้นที่ 8 ไร่สำหรับวิจัยและผลิตพันธุ์พืชพระราชทานชนิดใหม่ๆสำหรับผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิรินำไปขยายพันธุ์เพื่อแจกจ่ายให้แก่ราษฎร ปัจจุบันมีพันธุ์พืชผักจำนวน 14 พันธุ์ประกอบด้วย ถั่วฝักยาวจำนวน 6,000 ถั่วแขกจำนวน 2,000 พริกจำนวน 2,000 ผักกาดหอมจำนวน 2,000 มะเขือเปราะจำนวน 1,000 และแตงไทยจำนวน 1,000 โอกาสนี้พระราชทานชื่อถั่วพูสีม่วงพันธุ์ใหม่ว่าของชอบ ซึ่งให้ผลิตผลจำนวนฝักสูงออกตลอดทั้งปีมีความสม่ำเสมอ และมีความคงที่ทางพันธุกรรม และพระราชทานชื่อผักกาดหอมกลุ่มคอสพันธุ์ใหม่ว่าของขวัญเป็นผักกาดหอมคอสสีแดงที่ทนอากาศร้อนอายุเก็บเกี่ยวสั้นให้ผลผลิตสูงมีความสม่ำเสมอและมีความคงที่ทางพันธุกรรม นอกจากนี้มีการปรับปรุงพันธุ์ขมิ้นชันเพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ผลผลิตสูงทนทานต่อโรคและแมลงมีสารเคอร์คูมินสูงช่วยลดการอักเสบต่างๆของร่างกายและลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปัจจุบันสามารถวิจัยได้จำนวน2สายพันธุ์ใหม่ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมการขึ้นทะเบียนพันธุ์กับกรมวิชาการเกษตร ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธีสนามวังซ้ายมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ทรงเปิดงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปีเกษตรอาหารสุขภาพจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 90 ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพื่อเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรแก่ประชาชน รวมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการเกษตรทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพันธุ์พืชพื้นเมือง 4 ชนิด ประกอบด้วยพันธุ์ฝรั่งพันธุ์พริกพันธุ์ขมิ้นชันและพันธุ์ดาวเรืองในโครงการร้อยรวมพืชพันธุ์สู่การอนุรักษ์ที่ยั่งยืนจากความหลากหลายสู่ความงดงามฉลองมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครบรอบ 90 ปี โดยการจัดงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการสัมมนาทางวิชาการการจัดแสดงแปลงสาธิตและฐานเรียนรู้เกษตรและศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนา ไฮไลท์อยู่ที่บริเวณโดมพันไม้ซึ่งภายในจัดแสดงนิทรรศการก้าวนวัตกรรมเกษตรแม่โจ้สู่ความยั่งยืน แสดงพันธุ์ผักชื่อพระราชทานที่ส่งเสริมสู่เกษตรกรนิทรรศการการค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลกอาทิปลาค้อสมเด็จพระเทพและปลาค้อลายเสือแม่โจ้ นิทรรศการการค้นพบตั๊กแตนแม่โจ้แพร่ตลอดจนการจัดแสดงผลงานเด่นที่ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ อาทิข้าวหอมแม่โจ้ซึ่งเป็นข้าวเหนียวหอมพันธุ์ใหม่กล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์ใหม่ของโลกปทุมมาสายพันธุ์เพื่อการส่งออก นอกจากนี้ยังมีการประกวดกล้วยไม้และไม้ดอกไม้ประดับชิงถ้วยพระราชทานการประกวดปลาสวยงามและการจัดจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรและสินค้าโอท็อปผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดเลย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 250 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนไทยลาวณกองร้อยทหารพรานที่ 2310 พร้อมกับเชิญพระราชกระแสไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 250 ชุดแก่เจ้าหน้าที่ณกองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตอุบลราชธานีอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 250 ชุดแก่เจ้าหน้าที่ทหารพรานณฐานปฏิบัติการทหารพรานที่ 2106 อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2567 จำนวน 250 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยลาวณฐานปฏิบัติการทหารพรานที่ 2102 อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 176 ชุดประกอบด้วย ถุงพระราชทานจำนวน 143 ชุดและเสื้อกันหนาวพระราชทานจำนวน 33 ตัวไปมอบให้แก่นักเรียนราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานณโครงการสถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตรป่าไม้สิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแปกแซมตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ส่งให้พัฒนาความเป็นอยู่และบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่บ้านแปกแซมหมู่ที่ 5 ตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่และหมู่บ้านใกล้เคียงอีก3หมู่บ้านเพื่อแก้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าที่เป็นแหล่งต้นน้ำใช้เป็นที่ทำกิน โดยการถ่ายทอดความรู้ในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปเพื่อให้ราษฎรเป็นผู้ชำนาญการด้านป่าไม้การเกษตรและการปศุสัตว์รวมทั้งอนุรักษ์สภาพป่าและสภาพแวดล้อมให้คืนสู่สภาพอุดมสมบูรณ์ดังเดิมส่งผลให้ปัจจุบันโครงการสถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตรบ้านแปกแซมเป็นสถานที่ทัศนศึกษาดูงานตามแนวพระราชดำริแบบครบวงจร ราษฎรในพื้นที่มีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงตนเองและครอบครัว ในการนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 40 ชุดไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ณฐานปฏิบัติการบ้านแปกแซมหมวดทหารม้าที่ 13 กองร้อยทหารม้าที่ 1 พร้อมทั้งให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการปางโยนตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 40 ชุดไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ได้แก่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 336 จำนวน 30 ชุดหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 17 จำนวน 10 ชุด โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนซึ่งฐานปฏิบัติการปางโยนเป็นกองกำลังซึ่งบรรจุในสายงานตามแผนป้องกันประเทศให้กับกองกำลังนเรศวรโดยขึ้นควบคุมทางยุทธการกับหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถกรมทหารราบที่ 17ช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังหน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 3 กลุ่มบ้านมโนราโครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สักและพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบริเวณป่าลุ่มน้ำของลุ่มน้ำปายอันเนื่องมาจากพระราชดำริป่าสักนวมินทรราชินีตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชิญสิ่งของพระราชทานและเสื้อกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยปฏิบัติการพื้นที่ 1 หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 1 กลุ่มบ้านนาอ่อนมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 251 ชุดและเสื้อกันหนาวพระราชทานจำนวน 41 ตัว หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 2 กลุ่มบ้านห้วยสลอบมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 94 ชุดและเสื้อกันหนาวพระราชทานจำนวน 128 ตัว หน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 3 กลุ่มบ้านมโนรา มอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 58 ชุดและเสื้อกันหนาวพระราชทานจำนวน 19 ตัว และหน่วยปฏิบัติการพื้นที่ที่ 4 กลุ่มบ้านห้วยปมฝาดมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 62 ชุดและเสื้อกันหนาวพระราชทานจำนวน 25 ตัว โครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สักและพัฒนาคุณภาพชีวิตป่าสักนวมินทรราชินีเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2553 และพระราชทานชื่อโครงการว่าป่าสักนวมินทรราชินีแบ่งพื้นที่ดำเนินงานออกเป็น 4 หน่วยปฏิบัติการรวมจำนวน 311,792 ไร่ดูแลให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยชุมชนมีส่วนร่วมฟื้นฟูระบบนิเวศและรักษาทรัพยากรป่าไม้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่โครงการจำนวน 4 หมู่บ้าน 654 ครัวเรือน 2,285 คนสืบสานพระราชดำริอนุรักษ์แหล่งป่าไม้สักมีค่าและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีระบบสาธารณูปโภคที่เหมาะสมและมีทางเลือกในการประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องคมนตรีติดตามการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายของมูลนิธิโครงการหลวงในการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 3/2567 ซึ่งในที่ประชุมมีการพิจารณาจัดหาเมล็ดพันธุ์พืชผักและสมุนไพรเพื่อส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงให้มีประสิทธิภาพครอบคลุมต่อความต้องการของผู้บริโภครวมทั้งพิจารณาให้ร้านค้าของมูลนิธิโครงการหลวงและซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในราคาพิเศษสำหรับเป็นของขวัญให้กับผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วย ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามความก้าวหน้าด้านการพัฒนาพื้นที่สำหรับเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการวิจัยและพัฒนาพืชเขตหนาวและประมงบนพื้นที่สูง โดยปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย GAP และเกษตรอินทรีย์ทำให้มีผลิตผลคุณภาพที่สร้างรายได้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังหน่วยวิจัยประมงพื้นที่สูงเพื่อติดตามความก้าวหน้าการติดตั้งระบบทำความเย็นสำหรับใช้ในการเตรียมแม่พันธุ์ปลาเรนโบว์เทราต์ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะพันธุ์ทำให้ได้ไข่ปลาที่มีคุณภาพก่อนนำไปอนุบาลในบ่อที่มีอุณหภูมิน้ำที่เหมาะสม องคมนตรีเป็นประธานในการปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 3วันนี้ที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ 16 วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในการปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 3 ซึ่งวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้พระสงฆ์และสามเณรมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตรสามารถนำไปเผยแผ่และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง อีกทั้งเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย และสามารถเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ